อีแม่ค้าต้องเป็นสปอนเซอร์นะสปอนเซอร์ผลไม้เน่านั่นน่ะ
กีฬาสีสานสัมพันธ์
ลูกละพันเลยนะน่ะ
นี่
ขนมปังขึ้นลาก็มานี่เลยมาแจกน้องๆวันนั้นแหละ ท้องเสียตามๆกัน
เริ่มจากเบอร์1นะคะ นี่ยังบ่รู้ว่าสีใดเนาะค่ะ
นะคะมาเร็วไหมคะ
เพราะว่าสปอนเซอร์เสือว่าท่านได้มากก็เลยบ่รู้ว่าสีใด
นกกระยางเบอร์ไหนคะลูก
อันนี้นะคะ
อันนี้เบอร์อะไร เบอร์หนึ่งตุ้นมารวมกันตรงนี้สิมัน นี่เบอร์อะไร อันนี้เบอร์อะไร
อ่ะอีนกกระยางเบอร์ 3
เบอร์3 เบอร์4นะคะ
อีจอนเบอร์2ใช่ไหม
อันนี้เบอร์อะไรเนี่ย หาเบอร์อะไรตรงเนี้ย มุฟเข้าไปสิ ทำไมเบอร์4ไม่มีครบเหรอทำไมน้อยจัง กับเบอร์3ทำไมมันน้อยจังเลยลูก เลย
เบอร์2เยอะนะเบอร์2เบอร์1ก็ว่าอยู่2 3นี่เบอร์อะไรคะ อีต่อยาวเบอร์3
อีจออยู่เบอร์อะไร เล่งแทนล่ะ
อ่ะหนูชนีกุ๊กกูแม่
มึงอย่ามาจุ๊บขนมปังของเบอร์3ไปให้เบอร์2นะจ๊ะมันต้องแบ่งกันคนละครึ่งนะจ๊ะ ชนีกุ๊กกูคือใคร เอาเร็วชนีกุ๊กกู
หนูอยู่เบอร์3นะคะ
อาชนีขึ้นเลยลูกเบอร์อะไรบอกพี่เขาเลยอยู่กลุ่มไหน1
เรื่องนาก่อนค่ะ
2 3 4
เร็วๆ
หัวหน้าเขาจำมือกันละดิ
กุ๊กกูกุ๊กกู
อีเจ
นี่นะคะ หัวหน้าทีม
พูดกับไป
หัวหน้า
เนี่ย
นี่ดิว
มึงไปนู่นเลยไปเข้าไปทำงานเถอะไปดอกทองวุ่นวายปวดหัว
อ่ะเด็ก
อีแมงอีนกกระยางนกกระยาง
เบอร์ไหน เบอร์อะไร
เบอร์อะไรหนู ลวนแล้วลวนแล้ว ครบยาง มาครบยาง
นั่งนั่งนั่ง
เหรอ
อ่ะแยกกันออกสิอยู่เป็นกลุ่มสิ
แยกกันให้มันตรงเซตซีไม่ได้ดูว่าอันไหนน้อยจะได้แบ่งให้ อ่ะนับเลยแม่สีแต่ละคนนับเลยของกลุ่มใครกลุ่มมันนับเลยลูก
อาสีนี้พี่แอนค่ะ กล้า
38
นับลูกทีมเธอ อ่ะเดี๋ยวกลุ่มสี่เดี๋ยวกลุ่มสี่ใคร งิ้วเช็คประชากร ให้บังงิ้วเป็นผู้จัดการ ดูแลลูกๆนะจ๊ะ
อันนั้นคืออะไรยืนอยู่ ลูกมากัดลูกกู
ไฟไหม
ไฟไหมล่ะไปเอาเงินมาสินสอดนั่นน่ะซี่กันเบิดมือ
ไฟไหม อันที่เย็ดไม่เป็นก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
คุมซี่แต่ลูกกูทั้งวัน
แม่ลูกหนูเงี้ย
โอ้ย
จนกว่าอีบิ๊กซีไปไออีซีไม่ไปทำหมันแล้วเนี่ย
เย็ดไม่เป็นไม่ต้องไปยุ่งกับเขาให้เขาเย็ดไป
มานี่อีเป๋ อีดำ เท่าไหร่ลูก อันนี้เท่าไหร่ นี่เท่าไหร่ เท่าไหร่34อันนี้38ใช่ไหม
เอาไปสองคน
อ่ะลุกขึ้นมาสองคนแอนเลือกเลย เลือกเลยใครก็ได้เอามาสองคน
เพื่อนเรียกร้องมากเลย
อ่ะไหนลุกขึ้นวงสองลุกขึ้นยืนดูหน้าสิ
ไม่วง
ใครอยู่วงสอง
เขาบอกเวอร์พี่
เดี๋ยวนะ อ่ะ
อีตางไป อยู่นี่ ไป
แล้วก็รู้อยู่ดอกว่าหนูบ่ได้อยู่วงจอง
อ่ะ อีกล้องมึงอยู่ไหนเนี่ยเดินไปเดินมาเนี่ยมึงอยู่สีไหน อยู่เบอร์อะไร
อย่าเพิ่งเดิน
อีแอดไป นู่น ปอโทรหาพยุทธหน่อยเร็วพยุทธโทรมาเนี่ย
อย่าทำน้ำเด้อค่ะ
เสื้อชมพู ไปนู่นฝั่งโน้นเบอร์หนึ่งไป
โอ้ยไง
มึงแยกออกจากกันหน่อยได้ไหมเป็นอะไรต้องมองหน้ากันอีแพนอีนรก
แม่ ผัวเมียกันแม่
ก็ช่าง เดี๋ยวอุ้ย กูเหนื่อย อ่ะของแอนถ้ากับแอนตัดออกไป3นะแอน โอเค ร้านนี้ร้านเท่าไหร่ลูก34ก็รู้มีหอมยัง นู่นล่ะนู่นล่ะก้า ยังไม่เสร็จเหรอ35รวมคนใหม่หรือยัง อ่ะโอเคถ้ากับของซอนขายไปคนเดียวเนาะ สีนี้ล่ะสีนี้ล่ะ ถูกปะ เพราะว่า ถ้าครูไก่เป็นหัวหน้าสีเธอครูต้องเป็นหัวหน้าสีนี้ด้วยครูปอด้วยถูกไหมล่ะเออมันไม่เสมอกัน เหลือ33ใช่ไหมอ่ะขอแอนมาอีกหนึ่ง
เอามา
เอาเป็น
เอามา
ม่านฟ้ามา
ไปไหนคะแม่
ไปวัดลูก
เขาไม่เอาแม่เขาอย่างเดียว
ก็นั่นแหละก็ไปวัดไงไปเผา
อยู่ไหนแม่
อ่ะโอเค อ่ะอย่างนี้ ซอน เป็นแม่สีอีต่อเป็นรอง ฝั่งนี้เป็นใครอ่ะแอนฝั่งนี้เป็นใครเป็นรองโชคฝั่งนี้เป็นใคร
เหมียวกับก้า
เหมียวกาก้าฝั่งนี้เป็นใคร อีมีนกับ
เมนกับโคก
มีกับโคกโอเค อ่ะ อันนี้คะแนนที่ครูจะให้ส่วนตัวนะ ครูจะมีให้ส่วนตัว ป้าย คะแนนป้ายใครเลิศเอาไป 2ดรัมเมเยอร์ใครเลิศเอาไป 3เชียร์ลีดเดอร์ใครเลิศเอาไป 4ขบวนพาเหรดสวยงาม ขบวนไหนเลิศเอาไป อันนี้เนาะอันนี้จากครูเองนะ ที่เหลือฉันไม่รู้อันนั้นของ ผู้บริหารเนาะถูกไหมรางวัลจากผู้บริหารเนาะ เอาสี่สิ่งนี้อันนี้ได้จากครูแต่ว่า อีสี่สิ่งนี้ผู้บริหารก็มีให้ต่างหากนะไม่เกี่ยวกัน เนาะ หนูเอมี่อยู่เบอร์อะไรอะ เบอร์ 1เนาะโอเคฮอตดี้อยู่เบอร์อะไรอะ
ยังไม่จับแม่ยังไม่จับ
ยังไม่รู้เนาะโอเคยังไม่จับ
เดี๋ยวรอรวมกับวงใหญ่ก่อนว่ามีใครมาบ้าง
โอเค แล้วก็เดี๋ยวครูเป็นสปอนเซอร์อันนี้ให้ ลูกชิ้นอีกุ้งสีละไม้ แล้วก็ขนมปังปิ้งอีจอนสีละแผ่น แบ่งกันให้พอนะใครไม่ได้กิน อีหัวหน้าสีจัดการเลยต้องแบ่งให้ได้กินพร้อมๆกันเท่าๆกันนะ โอเคปะ
เดี๋ยวรอพ่อยุทธนะลูกนะเราคุยกันก่อน
อุ้ย ไฟกันสุดฤทธิ์สุดเดชแล้วนี่พูดถึงกระไดแต่ละสี
เอาขนมปังใส่น้ำแล้วก็ละลาย
ว่าบาปเด้อนี่
เออได้กินเท่ากันแล้ว
ชุดยังไงชุด
อ่ะฟังนะ
เผื่อบางคนไม่มีงบไงเผื่อบางคนไม่มีงบน้องเป็นคนไม่มี
แอดอยู่ไหนคะ โอ้ยแอดวางมือสิริอยู่ไหน ให้สีละทีมนะอย่าให้เขาไปค้นแต่คือให้ค้นได้สีละทีมเผื่อบางทีมไม่มีชุดนะ
เอางี้ดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าสิริต้า สีไหนที่ไม่มีชุดไปหาพี่สิริต้าให้สิริต้าพาไปแล้วก็ไปยืนคุมเขาดีกว่าให้เขาไปเองแล้วก็ลื้อมั่วถูกปะเดี๋ยวมันเหนื่อยเราอีก
ใช่ ใช่ใช่
เท่านั้นแหละประมาณนั้น
ก็ไปทั้งสี่สีนั่นแหละไปหาสิริเลยคุยกับสิริ
ว้ายตายแล้ว แล้วก็ซิลิต้าเลือกชุดดีๆเพราะชุดบางชุดวงหนึ่งต้องใช้ต่อเข้าใจไหมลูก
ใช่นั่นแหละถึงให้สิริเป็นคนคุมไงเข้าใจไหมวงหนึ่งต้องใช้ต่อ
อะไรนะ ว้ายแรงมาก เชิด อย่าให้กูเห็นนะ
อย่าให้เห็นถืออะไรของ
อย่าให้กูเห็นว่าออกมาจาก
ชุด
หมู่เก้านะ อ๋อออกคนละ200ด้วย สีอะไร สีอะไร40อ๋อ อ่ะโอเคเดี๋ยว
อ่ะ เดี๋ยวรายละเอียดอีกอย่างเดี๋ยวเขาสิแกล้งอีกเด้อแต่ว่ามื้ออื่นพวกเจ้าสิรู้เบิดทุกอย่าง
บรรยากาศนะคะ
เออว่ามีอย่างแน่อย่างแน่อย่างแน่แล้วพวกเจ้าสิได้เตรียมความพร้อม
จับฉลากกีฬาสีวันแรก กีฬาสีสานสัมพันธ์นะคะ
เดี๋ยวเขาจะคุยกันแล้วว่า มีกีฬาอีกอย่างแน่เราก็สิแกล้งให้หมู่เจ้าได้รับรู้
สาวน้อยเพชรลำเพลินโชว์ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ
แล้วหมู่เจ้าก็
เป็นกำลังใจพวกหนูด้วยนะคะ
แยกกัน